กรณีแรกก็คือผู้ชายเนี่ยต้องการมากขึ้น แต่ว่าไม่สามารถที่จะตัดเรื่องอดีตของเราออกไปได้ คือตัดปัจจุบันน่ะตัดของตัวที่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เคยอยู่กับเขามาตั้งแต่แรกเนี่ยออกไปได้ คือคือไม่เข้มแข็งพอ ทั้งที่รู้ว่าโอเคฉันเบื่อเธอแล้ว แต่ฉันก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์ความผูกพันที่เคยมีด้วยกันอยู่ ก็ตัดไม่ลง สุดท้ายก็ไปเอาเพิ่ม ถูกป่ะผิดคุณก็จะเอาทั้งสองอย่าง อันนี้คือส่วนใหญ่จะเกิดประมาณนี้ อันที่สองก็คือยอมรับถึงความเบื่อหน่ายแหละแต่ก็ไม่ไม่เข้มแข็งพอที่จะทิ้งอันนี้ จริงๆใจมันออกมาสักพักแล้วเคสอย่างเงี้ยมักจะเกิดคู่กับคู่ที่แบบคบหาดูใจกันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วอะนานหน่อยปีสองปีสามปีขึ้นไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันเบื่อแล้วมันมันหมดความสีสันของการใช้ชีวิตด้วยกัน พอเราเลิกไม่ได้นะครับก็คือแบบว่าตัดไม่ลงอะแต่ก็อยากจะได้อิสรภาพเหมือนเคยแบบไปหาคนที่ชอบไปหาหนุ่มไปหาสาวคนอื่นๆเข้ามามีคนทักเข้ามาแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราลองเปิดใจไปหาเอาพวกนั้นคบคุยคนนั้นดูไหมสุดท้ายก็เลยเกินเลยไปนะครับแต่ก็ไม่คิดจะเลิกกับเราเพราะว่ามันผูกพันมานานจริงๆอันนี้ก็เป็นกรณีที่เกิดจากความไม่เข้มแข็งพอทั้งที่ตัวเองก็รู้สึกว่ามันมันรักกันน้อยลงมากๆแล้วอะไม่ยอมจบความสัมพันธ์เคสนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ